กองปราบ รวบสองสามีภรรยา ลักทรัพย์นายจ้างนานกว่า สอง ปี มูลค่าความเสียหายกว่า เจ็ดแสน บาท กองบังคับการปราบปราม โดยพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปราม ร่วมกันจับกุมสองสามีภรรยา คือนางสาวอายุ สามสิบแปด ปี และนายสมอายุ สามสิบแปด ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดอ่างทอง ลงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์นายจ้าง จับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านซอยจีบสุวรรณ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องจากเมื่อประมาณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางเสาได้เข้าไปทำงานที่บริษัทบ่อทรายแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง ตำแหน่งเสมียน ทำหน้าที่ชั่งน้ำหนักรถบรรทุกทรายของลูกค้า และดำเนินการเก็บเงินจากลูกค้าเพื่อนำส่งบริษัทต่อไป ต่อมาเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เสียหายตรวจสอบพบว่าเงินของบริษัทหายไป จึงได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิด และสืบทราบว่านางเสามีการทุจริตแอบนำเงินที่ลูกค้าชำระไปเป็นของตนเอง ไม่ยอมส่งบริษัท เป็นจำนวนเงินมากถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยจากการตรวจสอบพบว่านางเสาได้แอบนำเงินเข้าบัญชีธนาคารของนายสมซึ่งเป็นสามีเพื่อปิดบังการตรวจสอบบัญชีของตนเอง ผู้เสียหายจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.ป่าโมกจังหวัดอ่างทอง จนมีการขออนุมัติออกหมายจับ กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปราม ติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ สอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ควบคุมตัวส่งสภ.ป่าโมกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป